สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเพื่อนชาว YouTube สวัสดีท่านผู้ชมชาวโคขุน สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่ทุกคนจ้า วันนี้เรามาสำรวจวัวเรานะว่าวัวมันเจ็บมันป่วยกี่ตัวนะ เพราะว่าวันนี้นัดหมอไว้แล้ว เดี๋ยวจะมาตอนสายๆ ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องมาดูวัวบ่อยๆหน่อย ดำนี่ก็มีเหมือนมีอาการนั่นเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย เป็นไรนะ เล่เจ็บขานะเนี่ย เล่เนี่ยเห็นน้ำลายยืดแล้วนี่ เจ็บขานี่ ไอเรื่องที่ว่ากีบเป็นแผลซี่เท้าเนี่ยหายแล้วจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เป็นไข้ขาต่อนะ เจ็บขาเวลาเดินเจ็บ แล้วก็มีอีกนะ ต่อไปก็คือได้แก่ตัวนี้ตัวที่ลงไปในเรื่องราวนั่นน่ะ เนี่ยคือตัวนี้แหละ แปลว่าซึมนะ ซึมมีน้ำลายยืด ไม่ค่อยสบายหรอกเนี่ย ช่วงนี้อากาศหนาวแล้ว เดี๋ยวก็ต้องไล่ให้ทุกตัวยืนขึ้น แล้วก็ไอตัวแดงนายนนั่นน่ะ คือว่าฉีดยาไปแล้วนั่นเนี่ยดีขึ้น <coughs> วันที่เจ็บมาคือตัวเนี้ยยืนขาสั้นเนี่ยตัวนี้นะ ตัวนี้แหละยืนขาสั้นแล้วก็ให้กล้วยกินนะอ้วกออกมาเนี่ยก็เป็นไข้ขาเนี่ยเจ็บขาเนี่ย เดี๋ยววันนี้ต้องถามหมอว่าฉีดซ้ำไหม เอ้ยแต่ว่าฉีดยังไม่ถึงอะ ยังไม่ถึงฉีดเมื่อวัน <coughs> ที่11หรือ12เนี่ย วันที่12นั่นเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยเขาดีขึ้นแล้วอะตอนนั้นอะไม่กินนะ ไม่กินอาหาร เดินไม่ค่อยออกวันนี้เดินดีแล้ว ดีขึ้นมาหน่อย เลเจ็บขานี่เฮ้เอ้าลุกเร็วลุกเร็วอุ้ย <coughs> เนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้ไม่ได้เป็น พอเป็นค่อยบอกหมอ เอ๊ะอีนูนมันน้ำลายยืดเนี่ย เอาดำลุกเร็ว ต้องหลบที่เสาเพื่อเขาโกรธเอาเดิน เดิน เดิน เดี๋ยวเราไปเอาอาหารใส่นั่น เดี๋ยวดูตอนที่เขาเดินดีกว่า เดี๋ยวออกไปก่อน ยืนออกกันนะประตูเต็มเลย ออกหน่อยจ้า เอาลบไป อันนี้ใส่ยาวัวควายไว้ ควายแดง ควายดำ วันนี้ก็เช้านี้ก็อาหารหมด วันนี้วันที่14นะ วันเสาร์ที่14พฤศจิกายน63นะ เดี๋ยวใส่อาหารก่อน นี่ตัวนี้ต้องฉีดยาเนี่ยตัวนี้ แล้วก็ นี่ เอ๊ะนี่เป็นเปล่าเนี่ย ยังไม่มาก เกลือก็นูน ดำนูน ดำนอนอยู่นูน อันนี้เขากินยาวัวควายนะ ยาวัวควายแก่ร้อนไหนแก่ตัวร้อน เป็นยาสมุนไพร มีขายนะ ซองละ15 บาท ไม่สบายแต่ยังกินได้ แต่อีดำเขายาวนู่นไม่กิน นอนไปนอนอยู่นู่นไม่มา แต่ต้องฉีดยาเห็น ถึงเขาจะเคี้ยวเอื่องวันนั้นนะ แต่เขามีน้ำลายยืดๆอ่ะ เราก็ต้องฉีดยาเขานั่นน่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ถ้าหมอมา แล้วหมอไม่มาอีก หมอกลับไปเป็นมาก เรียกหมออีกก็เกรงใจหมอ ช่วงนี้ให้มันมาดูวัวบ่อยๆแหละ เพราะว่าเจ็บไว้แล้วก็ตายไว้กันนะแถวเนี้ย เจ็บไว้ตายไว้ไม่รู้ว่าข้างในเขาเป็นอะไรนะ วันนั้นหมอมาฉีดยาอีตัวนี้สาขึ้นเพื่อนเลยแหละเนี่ย อาเงียนน่ะชื่ออาเงียน อาเงียนไม่ขึ้นแล้ว ไม่ขึ้นเพื่อนแล้วตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตารับประทานอย่างเดียว ตอนแรก ขึ้นเพื่อนอย่างเดียวเนี่ยคนเนี้ย ขึ้นเพื่อนอย่างเดียวหน้าตาก็ดี เดี๋ยวหมอมานะ บอกเล่เลยว่าเดี๋ยวหมอมา เล่เจ็บขาเดินเจ็บขา แต่กีบที่เป็นแผลนั่นน่ะหายแล้ว ตอนนี้ก็7 นาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวพอ10 นาทีก็ต้องลาท่านผู้ชมแหละ ขอบคุณทุกคนเลยที่ เข้ามาติดตามชมนะ วัวขุนเราก็ราคา 28,000 บาทนะจำนวน11ตัว ตอนแรกอะซื้อมา12นะ แล้วก็ตายไปตัวหนึ่ง ตายไปตัวหนึ่ง เป็นอะไรไม่รู้อะคอตีบหรืออะไรมากินไม่ได้อะไม่กินอะไรเลย มาถึงคอกเนี้ยก็ เจ็บเลยป่วย เลยแล้วก็หมอก็มาฉีดยา พออยู่มาอีก 4-5 วันก็ ล้ม ไม่ได้ล้มอ่ะนอนไม่ลุกพอไล่ให้ลุกขึ้นมาก็ทำตูดโยนเยนโยนเยนแบบว่าผอมมากอ่ะ พอลุกขึ้นมาแล้วก็ไม่นั่งไม่นอนทีเนี้ยแล้วก็กินไม่ได้ น้ำลายก็ยืด แล้วพอนอนนานๆนั่นแล้วมันก็หายใจแบบหอบอ่ะ หายใจหอบ <coughs> พอหอบเสร็จแล้วนะ ตายหายใจแบบหักๆหายใจหักอก หายใจแบบเหนื่อยอะแล้วก็ตาย ก็เป็นว่าขาดทุนแล้วนะ 28,000 นะ ขาดทุนแล้ว ยังอยู่ก็รักษาไว้ ให้เป็นอะไรรักษาให้ดีเลย ดูแลดีๆ มันดูแลอย่างดีเลย ตอนนี้น้ำเต็มแล้ว เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อน แล้วก็เอามือคนก่อน ให้ยามันขึ้นมาข้างบน ยิ้มแล้ว สองตัวนนเขาอิ่มแล้วนู่น ไปนอนคู่กันเลย ดำกับแดง ตอนนี้ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 16 ตุลา วันนี้ก็วันที่ 14 พฤศจิกานะ มันก็ได้ครึ่งเดือนแล้ว 15 วันแล้วจ้า นี่ ดูสิ บั้นท้ายมีน้ำมีนวลขึ้นเยอะเลยนะ สวยเลยแหละทีนี้ เขาก็เริ่มหายจากอาการป่วยที่ว่าเจ็บกีบอะนะ เริ่มหาย เนี่ยหาย กำลังหายดีแล้ว เนี่ย ทีนี้ก็มีโรคต่อไปก็คือไข้ขา นู่น เล่ยังเป็นไข้ขาอยู่เลย ต่อมาก็ไอตัวสีส้มนั่น แล้วก็มา ต่อมาก็อีดำนะ อีดำเขายาวนั่นน่ะ รู้สึกว่าเขาจะเป็นไข้หรือว่าเป็นหวัดอะไรไม่รู้ ถึงเขาเคี้ยวเอืองอะ เขาก็เป็นนั่นน่ะนะ น้ำลายยืดอะ สรุปแล้วก็ 3 ตัวนะ เดี๋ยวต้องให้หมอฉีดยา 3 ตัว คลิปนี้ก็ 11 นาทีแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมมานะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Nan banna meang phetch นะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า เราก็พบกันใหม่คลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีจ้า